สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเดือนพฤศจิกาเอ้ยพฤษภาคมเนาะโอเคค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เราจะมาดูกันว่าดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้ไพ่5สำรับ6สำรับเนาะ1 2 3 4 5 และคำแนะนำแล้วก็ข้อความจากเขานะคะ โอเคค่ะ ขอดูหน่อยดีกว่าว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเก็บอันนี้แป๊บหนึ่งค่ะ สักครู่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็ Subscribe ไลค์แชร์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย ขอบคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ กับการดูดวงความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ รับแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นบวกๆไว้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะ ความรักที่ต้องเลือกนะคะ คุณสามารถเลือกได้นะว่าคุณน่ะจะเลือกความรักครั้งใหม่หรือว่าเลือกความรักที่จะไปกับเขาต่อนะคะ เพราะประตูของความรักอะค่ะมันได้เปิดแล้วนะคะ ถ้าบางคนนะคะมีความศรัทธาต่อความรักมากพอนะคะ คุณสามารถที่จะเดินร่วมทางไปกับเขาได้ในอนาคตนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ให้เลือกรักนะคะ choose love นะคะ ความรักไม่ใช่ choice นะคะ เราไม่ใช่ เป็น choice อะค่ะ ความรักก็คือรัก รักไม่ใช่ choice ถ้าคุณจะเลือกคือคุณจะเลือกความรักเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ คุณจะได้พบกับความรักความสัมพันธ์ที่ level up ขึ้นนะคะ ท่ามกลาง พายุแห่งอารมณ์ พายุความโศกเศร้า พายุอะไรต่างๆ ที่เข้ามาถาโถมระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะคะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าคุณมีศรัทธาในความรักและก้าวผ่านมันไปพร้อมๆกันและเดินไปด้วยกันนะคะเลือกความรักนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้นะคะ โอเค คุณกับเขานะคะ ตอนนี้ใต้สำรับเนี่ย ตอนนี้มันมีความแตกต่างกันมาก อาจจะเป็นความแตกต่างเรื่องความคิด เชื้อชาติ ศาสนานะคะ ความแตกต่างไม่ลงตัวเกี่ยวกับสังคม สภาพแวดล้อมหรืออะไรต่างๆแบบนี้ค่ะ มันทำให้ณตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันไม่ได้อยู่ในเพจเดียวกันแล้ว not the same page มันไม่ใช่อยู่ในเพจเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณนะคะ จะทำให้คุณและเขานะคะ กลับมาอยู่ในเพจเดียวกันได้ เชื่อในความรัก choose love เลือกความรักนะคะ ใช้แรงศรัทธาในการเดินฝ่าประตูนี้เข้าไปด้วยกันนะคะ คุณจะ พบกับความสุขความสมหวังอะ ณ ตอนนี้มันมีพายุ มันมีสตอร์ม มันมีทุกอย่างที่ทำให้คู่คุณนะคะ มันต้องแยกจากกันนะคะ อาจจะเนื่องจากความอิจฉาอาจจะเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคุณเลือกได้และพร้อมไปกับเขานะคะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับเขาคนนี้อะค่ะ แล้วก็จะได้เป็นชีวิตใหม่ที่ลงตัวบางคนนะคะ อาจจะได้ แต่งงานมีลูกกันด้วยนะคะ และเด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่ดีมากด้วย โอเคค่ะ ขอมาดูกันดีกว่าว่า อันนี้ขอเก็บอันนี้ก่อนนะคะ โอเค ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในเดือนนี้อะค่ะ เอาคำเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูสัก3ใบเป็นเอาคำนะคะ โอเคค่ะ คุณปวดหัวคุณเครียดนะคะ คุณมี เขาเรียกว่าภาระทางความคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยเยอะมาก อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ที่มันเกิดจากการไม่ลงตัวปัญหาต่างๆ เหมือนคุณแบกรับปัญหาเนี้ย เอามาคิดจนคุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเอาความรู้สึกเนี้ยมาไว้ที่คุณคนเดียวอะค่ะ คุณมีทางเลือกนะคะ ที่คุณจะเลือกเดินว่าคุณจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เนื่องจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างที่ไพ่อันนั้นบอกเนอะ ก็คือมันมีความแตกต่างกันเยอะมาก แล้วมันทำให้แต่ละคนความคิดอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะ ไปด้วยกันได้ทั้งหมดอะค่ะ อาจจะต่างชาติต่างศาสนาต่าง วัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ โอเค เอาคำนะคะ สำหรับเดือนนี้คุณจะ เครียดมากกับการที่ต้องเลือกนะคะ แต่คุณจะเลือกได้และคุณก็จะมีความสุขสมหวังกับทางเลือกนี้มากๆนะคะ บางคนเนี่ยคุณจะ ได้พรนะคะ เป็น blessing ทางด้านการเงิน ถ้าคุณเลือกแล้วคุณจะเลือกถูกคุณไม่ต้องห่วง Wheel of Fortune มาเนี่ย มันเกี่ยวกับ ไซเคิลของ วัฏจักรอะค่ะ มันเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณควรได้รับนะคะ โชคชะตาจัดสรรพร blessing มาสู่คุณแล้วนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สิ่งต่างๆที่คุณเคยเครียดในอดีตจะโดนปลดล็อกลงในเดือนนี้นะคะ ขอดีใจด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ คุณจะพบกับความสำเร็จอะ โชคชะตา มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตามันหมุนวนมาที่โชคชะตาคุณแล้วนะคะ บางคนติดขัด อาจจะไม่ได้ติดขัดแค่เรื่องความรักเรื่องเดียวด้วยนะ คุณอาจจะติดขัดทางด้าน การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ สิ่งแวดล้อมรอบตัว ทุกๆอย่างมันเหมือนรุมเร้าทำให้คุณต้องเครียด คิดกับติดกับปัญหาหลายๆอย่างมา มันทำให้มันหาทางออกไม่ได้ เหมือนหลงอยู่ในภาพลวงตาค่ะ แต่เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่โชคดีของคุณมากๆแล้วนะคะ โชคชะตามันหมุนวนกลับมาที่คุณแล้วนะคะ ใครที่ขโมยพรคุณไป ใครที่อะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ที่คอยกลั่นแกล้งคุณ เดือนนี้เขาจะได้รับผลกรรมของตัวเองค่ะ ส่วนคุณนะคะ จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา ทุกอย่างจะกลับคืนมาที่คุณค่ะ โอเคค่ะ ขอมาดูกันดีกว่าว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้เขาจะ take action อะไรบ้าง ถ้ามันเด้งมาอย่างนี้ก็ ให้เขามาเถอะค่ะ โอเคค่ะ Six of Wands นะคะ The Hierophant นะคะ Three of Wands นะคะ และ King of Cups โอเคค่ะ ใต้สำรับเป็น Six of Cups นะคะ 6 ถ้วยนะ เขานะคะ เขาจะ take action ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีมิถุน ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ขึ้น King of Cups ด้วยนะ ตัวเขาจะ take action ค่ะ เขารู้แล้วว่าสิ่งที่ ที่เขาอยากจะทำอะค่ะคืออะไร เขาอยากจะทำให้ดีแล้วก็กลับมากับความสัมพันธ์นี้กับตัวคุณนะคะ ตัวเขาจะกลับมาแน่นอนนะคะ อาจจะมีการคิดวางแผนหรือว่า พิจารณาไตร่ตรองนะคะ บางคนนี่เขาต้องใช้ธรรมะหลักธรรมเข้าคิดในกระบวนการการวางแผนการคิดของเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากอย่างที่บอกเนอะ same not same page ความคิดมันต่างกัน เชื้อชาติศาสนามันต่างกัน แต่ทุกบางมันมีบางอย่างที่ไม่ต่างกันเลยอะก็คือแบบ ธรรมะศีลธรรม ความสงบในใจเนี่ยค่ะ ถ้าเขาใช้พวกเนี้ยมาคิดเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ด้วย เขาจะคิดออกค่ะ แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้เขาได้ คุณจะ ได้รับการ take action อะไรบางอย่างนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ถ้าใครบางคนนะคะ อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะคิดเกี่ยวกับวางแผนงานอะไรใหม่ๆนะคะ คุณสามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จมากๆ บางคนเนี่ยอยากจะค้าขายอะไรนะคะ เขาก็จะมา ลูกค้านะคะ ก็จะมาหาทางร้านคุณ อะไรที่มันเหมือนแบบว่าคุณเป็น ถ้าเป็นร้านร้านหนึ่งที่คุณจะต้อง ทำงานนะคะ หรือว่าเขาต้องเลือกอะค่ะ เขาก็จะเลือกร้านคุณ หรือว่าถ้าคุณอยู่ในองค์กร หรืออยู่ในบริษัท อยู่ในออฟฟิศอะไรก็ตามนะคะ เจ้านายอะค่ะจะเอ็นดูคุณ แล้วก็ เขาจะ ใส่ใจคุณมากเป็นพิเศษในด้านดีนะคะ คุณจะได้รับความสัมพันธ์ ความรักรอบๆ ความรัก love or is all around you อะค่ะ ความรักจะอยู่รอบๆตัวคุณทั้งหมดเลย คุณจะมีความสุขมากๆสำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมิถุน โอเคค่ะสำหรับใครบางคนนะคะ ที่ต้องการที่จะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มันปวดหัวมากๆเนอะสำหรับในอดีตที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่จะเยียวยาคุณได้ณตอนนี้เลยนะคะ คือการที่จะ นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์นะคะ ช่วยคุณได้จริงๆนะคะ แล้วก็บทสวดเนี่ยมีหลายบทมากๆเลยนะคะ เช่น บทสวดชินบัญชรก็ได้นะคะ บทสวดนี้จะปกป้องคุณมากๆ คุณสามารถสวดได้เลยเนี่ย มันจะช่วยให้คุณชนะทุกอุปสรรคแล้วก็มีความสำเร็จทุกๆด้านด้วยนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า outcome อะค่ะ จะเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูอนาคตดีกว่า อนาคตหลังจากเขา take action แล้วเป็นยังไงบ้าง ตัวเขานะคะ เขาวางแผน take action นั่นแหละ แต่เขาก็กลัวๆคุณอยู่นะคะ ว่าการ take action ครั้งนี้มันจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะเขาก็ไม่ชัวร์ว่าการ take action เนี้ยมันจะ ทำให้คุณ คุณมีกำแพงอะค่ะเขารู้ว่าคุณมีกำแพงจากความเจ็บปวดนับสิความยากลำบากที่เกิดขึ้นนะคะจากการที่มีความสัมพันธ์กับเขาอะเขาอาจจะไม่รู้เห็นคุณเป็น magician เนาะประสบความสำเร็จเขามองคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ทุกข์ร้อนร้อนใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรอกแม้แบบว่าเหมือนจะมีความต่างมีอะไรเหมือนเขาเศร้าอยู่คนเดียวจริงๆไม่ใช่นะคะคุณทุกข์มากนะคุณต้องพยายามที่จะดึงตัวเองขึ้นมาจากความทุกข์ความเจ็บปวดหลายๆอย่างที่เกิดจากเขาและพวกของเขาและครอบทุกๆอย่างค่ะสิ่งแวดล้อมอะไรบางอย่าง Devil เนี่ย ผู้หญิง มีผู้หญิงคนนึงแอบดูคุณอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็น แฟนเขา เมียเขาเมียเก่าเขาหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะแอบมองคุณอยู่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ด้วยนะคะเอาเป็นคนในอดีตเขาเราไม่จำกัดเฉพาะเจาะจงว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายดีกว่าคนในอดีตของเขาค่ะหรือคนในปัจจุบันเขาเนี่ยแหละค่ะ เขาจะตามมองคอยสืบคอยส่องดูคุณทุกๆโซเชียลที่คุณมีนะคะ บางคนถ้า advance มากๆก็เขาเนี่ยค่ะเขาก็จะดู นู่นนี่นั่นของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามสืบว่าคุณเป็นใครมาจากไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยคนของเขาดูคุณอยู่ด้วยนะคะไม่ใช่เขาคนเดียวที่สืบดูคุณนะคะ ตัวเขาก็คิดว่าคุณโอเคแล้วกับความสัมพันธ์แต่คุณใช้ชีวิตโอเคนะคุณมีความสุขมากๆเลยคุณประสบความสำเร็จแต่เขาไม่รู้ว่าเรื่องจริงแล้วอะค่ะกว่าคุณจะผ่านความทุกข์ความลำบากคุณต้องเจ็บปวดทรมานขนาดไหนกับความสัมพันธ์เนี่ยไม่มีใครช่วยคุณนะคะในสถานการณ์ที่คุณต้องเจ็บปวดอยู่ตรงนี้คุณช่วยตัวเองดึงตัวเองขึ้นมาด้วยความลำบากเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ คุณดึงตัวเองขึ้นมาเองอะค่ะ ใช้ธรรมะก็ได้เยียวยาจิตใจตัวเองก็ได้ไม่มีใครช่วยคุณอยู่ตรงนั้นอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณแต่ถ้าเป็นเขาเขาไม่ช่วยคุณนะคะ เขาดูอย่างเดียวแล้วเขาคิดว่ามองเห็นคุณขึ้นมาเองจากจุดๆนั้นเอง แล้วเขาก็คิดว่าคุณทำได้คุณมีความสุขจังเลยตัวเขาเนี่ยเขา ทุกข์นะคะเขาเหมือน Tower ลงเซน ตัวเขาไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ค่ะบางคนเจ็บป่วยด้วยบางคนเขามีความทุกข์ความเศร้าแอบแฝงอยู่เขาติดปัญหาอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างในชีวิตมันนะคะตัวเขาไม่ได้มีความสุขนะ แล้วเขาก็มองคุณว่าทำไมคุณแบบมีความสุขดีจังแต่เขาไม่ได้เห็นไงคะว่าคุณต้องผ่านอะไรมาบ้างคุณไม่ได้ไปบอกเขานะคะว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง เขาสังเกต แบบที่เขาอยากจะสังเกตเห็นเท่านั้นเองค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าไพ่นะคะดูนี้ไหมข้อความจากเขาถึงคุณก่อนนะคะอันนี้ก็ดีนะโอเคมาดูกัน เขาพร้อมแล้วนะคะ ถึงเขาจะมีหลายๆคนมากมายในสต็อกเขาก็ตาม แต่คุณคือคนที่อยู่ในใจของเขามากที่สุดนะคะ You are on my mind the most นะคะ คุณคือที่หนึ่งในใจเขานะคะ ณ ตอนนี้นะคะ แล้วเขาก็หึงคุณมากด้วย ก็อย่างที่บอกใช่ไหม เขามองคุณ คุณประสบความสำเร็จ คุณดูแบบว่าทำอะไรก็มันดีงามไปหมดเลย เริ่มหึงแล้วนะ มีคนมาชอบ มีคนมาสนใจคุณใช่ไหมคะช่วงนี้ หรือว่าคุณเป็นที่รู้จักมากขึ้น คุณไปพบปะเจอผู้คนมากขึ้น มีเพื่อนทำงานใหม่มากขึ้นหรือเปล่า แล้วประสบความสำเร็จ เจ้านายรัก เจ้านายเอ็นดู ผู้คนรอบข้างชื่นชม ตัวเขาเขาหึงนะคะ เขาเป็นคนขี้หึงมากเลยนะคะ เขาพยายามจะ วางแผนแก้แค้นนะคะ seeking revenge แต่ว่าอย่าลืมว่าการแก้แค้นของเขาอะค่ะ เขาอาจจะคิดอะไรผิดไป เขาไม่ได้เจ็บคนเดียวนะคะ เราก็เจ็บ ถ้าเขาแก้แค้น กรุณาไปแก้แค้นกับตัวเอง จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เรื่องนี้มันไม่ใช่ต้องแบบว่าแก้แค้นใครหรือไม่แก้แค้นใครค่ะ มันอยู่ที่ การปล่อยวางแล้วก็ดูตัวเองมากกว่า ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าเขามีคนของเขาอยู่ อย่ามาพูดเรื่องการแก้แค้นเลยค่ะ เขาต้องไปเคลียร์คนของเขาก่อน โอเคค่ะ เขา คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ เขา มันมีใจอะค่ะ มันมีความรู้สึกอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เนื่องจากเขาเป็นคนขี้หึงเนาะ เขาอาจจะแก้แค้นแบบว่า ไปคบคนอื่น ไปดูแบบทำให้คุณหึง โพสต์นู่นโพสต์นี่โพสต์นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะ เขามองคุณว่าคุณไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเลย แต่จริงๆอะคุณเจ็บมากกว่าเขาอีกนะคะ โอเคค่ะ มาดูดีกว่า เขารู้สึกเขาสูญเสีย เขารู้สึกแบบว่า lost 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 without you นะคะ เขารู้สึกว่าการไม่มีคุณเนี่ย มันทำให้เขาไปแบบงงๆ ไปต่อไม่ถูก ไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีใครที่จะช่วยเขา ช่วยคิด ถึงเขาจะมีผู้หญิงมากมาย ผู้หญิงพวกนั้นไม่ได้ช่วยเขา นอกจากใช้เงินของเขานะคะ โอเคค่ะ มาผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะ โอเค เพราะว่าเราอ่านแบบไม่จำกัดนะคะ พี่ๆที่แบบว่าที่ดูก็เป็นแบบว่าพี่ๆผู้ชาย เพื่อนๆผู้ชายก็เยอะเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูแล้วก็สนับสนุนตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆ โอเค มาดูกันดีกว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ ไพ่นางฟ้าแนะนำอะไรบ้าง ค่ะ ไพ่อยากแนะนำนะคะ ให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดใจที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับบางคนที่ปิดกั้นความรักความสัมพันธ์ไป เพราะเนื่องจาก เจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ค่ะ แต่ว่าอย่างที่ไพ่เซตนี้บอกเนาะที่เขาบอกว่าถ้าคุณนะคะมีศรัทธามากพอ คุณสามารถเคลียร์ใจแล้วพูดคุยกับเขาได้อีกครั้งนะคะ แต่ต้องเป็นการที่มีศรัทธาในความรัก และก็พยายามปรับจูนบางสิ่งที่มันไม่เข้ากันให้มันอยู่ในเพจเดียวกันนะคะ มันจะได้เป็นเพจเดียวกันสักทีนะคะ หน้าเดียวกันนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ที่หน้าเดียวกัน same page โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ใครนะคะที่มีความคิดความฝันมีแรงจูงใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำนะคะ ใจคุณนะคะมันได้ มันเป็น <laughs> ใจคุณมันแข็งแกร่งพอค่ะ แล้วมันสามารถผลักดัน บางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ที่คุณอยากทำตั้งแต่เด็ก ที่คุณอยาก เนี่ยฉันจะทำอันนี้ฉันจะประสบความสำเร็จอะค่ะ คุณสามารถผลักดันมันไปได้นะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จอย่างดีด้วย อย่างดีมากๆเลยนะคะ คุณมี soul purpose soul purpose คืออะไรนะ soul purpose ก็คือ หน้าที่ของเราที่เราเกิดมาตรงนี้ค่ะ มันมีตรงนี้ที่คุณควรจะทำและคุณสามารถทำไปได้นะคะ บางครั้งอะค่ะ แรงจูงใจที่คุณจะทำให้ประสบความสำเร็จอะค่ะ บางคนอาจจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์ บางคนอาจจะอยากจะช่วยแบบดูแลสุนัขดูแลอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีแรงจูงใจอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็น soul purpose ของคุณนะคะ คุณสามารถทำได้นะคะ เชื่อในปาฏิหาริย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บางคนนะคะเขาบอกว่า a prayer can bring miracle นะคะ การสวดมนต์ขอพรนะคะสำหรับคุณอย่างที่ไพ่ ทาโร่นี้บอกเหมือนกันใช่ไหมการที่คุณผ่านมาได้เนี่ยบางคนเนี่ยสวดมนต์ขอพรอ้อนวอน หรือตามที่ไพ่แนะนำก็คือไพ่แนะนำว่าให้สวดมนต์ขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลหรือสิ่งที่คุณเชื่อเนี่ยค่ะ จะนำความต้องการของคุณที่คุณต้องการจริงๆอ่ะมาให้คุณทำให้คุณแบบว่าประสบความสำเร็จเชื่อในปาฏิหาริย์นะคะ แล้วก็เชื่อในแรง motivation ของตัวเองอะค่ะ คุณสามารถผลักดันตัวเองไปได้อย่างที่ไพ่บอกใจคุณมันแกร่งมากๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณเก่งมากๆเลยนะคะ ที่ผ่านความรักความสัมพันธ์ที่เขาไม่เข้าใจเราอะค่ะแล้วคุณมันต้องผ่านมาตรงนั้นคนเดียว คุณเก่งมากๆที่ดึงใจดึงพลังตัวเองมาได้ตรงนั้นนะคะ ยังไงก็ขอตบมือให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ คุณทำสำเร็จแล้วขั้นหนึ่งนะคะ ไปต่อนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์ เดือนกรกฎาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย